โจ้ 5 หลา ศรายุทธ ชัยคำดี อดีตศูนย์หน้าทีมชาติไทย นับเป็นหนึ่งในผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในวงการฟุตบอลไทยในปัจจุบัน ศรายุทธเลิกเตะบอลมาแล้ว 6 ปี ศรายุทธไม่ใช่โค้ชชื่อดัง และศรายุทธไม่ใช่ผู้บริหารหรือประธานสโมสรที่ร่ำรวยล้นฟ้า แล้วศรายุทธโด่งดังในยุคนี้เพราะอะไร คำตอบคือ ศรายุทธเป็นเจ้าพ่อโซเชียลและเป็นเจ้าพ่อรถทัวร์ที่ไม่ว่าโพสต์อะไรก็มักจะได้รับความสนใจ เป็นกระแสและเรียกรถทัวร์ได้เป็นร้อยเป็นพันคันเสมอครับ ด้วยความเป็นคนตรงไปตรงมา พร้อมชน และกล้าโพสต์ในสิ่งที่คนอื่นๆไม่กล้า จึงมักจะมีคนหมั่นไส้เข้ามาคอมเมนต์เสียดสี และด้อยค่าศรายุทธอยู่บ่อยๆ เช่น คุณเป็นใครเหรอ ไม่เคยได้ยินชื่อเลย หรือตอนเตะบอลก็ไม่เห็นจะเก่ง ยิงได้แค่ 5 หลา แต่บอกได้เลยครับว่าใครที่คิดแบบนั้น คุณยังติดตามฟุตบอลไทยไม่มากพอครับ ศรายุทธ ชัยคำดี ในสมัยที่ยังโลดแล่นอยู่บนฟลอร์หญ้า นับเป็นศูนย์หน้าที่เก่งกาจและเฉียบคมที่สุดคนหนึ่งในประเทศ เจ้าของฉายาโจ้ 5 หลา เคยคว้ารางวัลดาวซัลโวไทยลีกได้ 2 สมัย และเป็นแชมป์โตโยต้าลีกคัพกับทีมสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC เมื่อปี 2553 เป็นนักฟุตบอลที่ลงเล่นให้กับสโมสรในระดับไทยลีกมากที่สุดถึง 7 สโมสร นอกจากนี้ยังเป็นนักฟุตบอลคนแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถทำประตูในไทยลีกได้ถึง 100 ประตูอีกด้วยครับ ในระดับทีมชาติ ศรายุทธเคยพาทีมชาติไทยชุด U23 คว้าเหรียญทองในกีฬาซีเกม 2003 ที่ประเทศเวียดนาม พร้อมกับคว้าตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดประจำทัวร์นาเมนต์มาครอง โดยซัดไปถึง 9 ประตู โดยนับเป็นนักฟุตบอลชาวไทยที่ยิงประตูได้มากที่สุดในการแข่งขันซีเกม 1 ทัวร์นาเมนต์ และติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ 49 นัด ยิงไปถึง 31 ประตู ติดท็อป 10 ดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติไทยอีกด้วยครับ มีโมเมนต์น่าประทับใจมากมายที่อยู่ในความทรงจำของศรายุทธ ชัยคำดี และแฟนบอลชาวไทย ไม่ว่าจะเป็นการทำประตูได้ในนัดชิงซีเกมเมื่อปี 2003 การทำประตูได้ในแมตช์กระชับมิตรกับทีมระดับโลกอย่างทีมชาติเยอรมัน และทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริด และ 2 ประตูสุดท้ายในนามทีมชาติที่ช่วยให้ทีมชาติไทยเสมอกับทีมชาติลาวไปอย่างเป็นมิตร 2-2 นับรวมแล้วศรายุทธ ชัยคำดีซัดไปถึง 163 ประตูจากการลงสนาม 332 นัด รวมทุกรายการตลอดอาชีพการค้าแข้ง ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมล่ะครับ สำหรับที่มาของฉายาโจ้ 5 หลา เนื่องจากศรายุทธมีชื่อเล่นว่าโจ้ และเป็นนักเตะที่จมูกไว เข้าคอสเก่ง และอันตรายในกรอบเขตโทษ จึงได้รับฉายาดังกล่าว ฟังดูก็เหมือนจะเท่ที่มีฉายาเป็นของตัวเองนะครับ แต่เจ้าฉายาแปลกๆแบบนี้ก็ทำให้ศรายุทธด้นเศร้าอยู่บ่อยๆ ว่ายิงได้แค่ในระยะ 5 หลา ถ้าถึง 6 หลาก็ยิงไม่ได้แล้วอะไรทำนองนี้ครับ หลังจากที่แขวนสตั๊ดไปเมื่อปี 2560 และหันมาจับงานโค้ชกับงานเบื้องหลังให้กับทีมในลีกล่าง ชื่อเสียงของศรายุทธ ชัยคำดี กลับไม่ได้เลือนหายไปตามกาลเวลาแต่อย่างใด แต่กลับทวีความโด่งดังมากยิ่งขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ว่าจะลงโพสต์อะไรผ่าน Facebook ส่วนตัวเกี่ยวกับวงการฟุตบอลในประเทศ ก็มักจะเรียกทั้งแขก เรียกทั้งรถทัวร์ และสร้างแรงกระเพื่อมให้กับวงการฟุตบอลได้เสมอ เนื่องจากเป็นมุมมองที่น่าสนใจ ตรงประเด็นและเหนือการคาดเดา ซึ่งหาได้ยากจากอดีตนักฟุตบอลคนอื่นๆครับ ตัวอย่างเช่น การเล่นลูกตั้งเตะทุกๆพื้นที่ คุณควรให้ความสำคัญกับลูกฟุตบอล ทนุถนอมมัน อุ้มมันมาตั้ง ไม่ใช่เอาตีนเหยียบๆมัน แล้วเตะมันตามที่ตัวเองต้องการ ถ้าคุณยังไม่เก่งพอ นักฟุตบอลทีมชาติยุคนี้แตะไม่ได้เลยเหรอ เพราะ ลีกบนก็ฟุ้งเฟ้อกันไป แต่ลีกรองและลีกล่างจะตายกันหมดแล้ว ผมสนับสนุนให้บังยีกลับมาบริหารฟุตบอลไทย พวกโลกสวยมามามา พร้อมมาก เล่นสโมสรกับทีมชาติมันไม่เหมือนกัน ผมย้ำคำเดิม แมตช์ฟีฟ่าเดย์ควรใช้เวลาที่จะมาลองนักเตะไหม พี่แป้งตื่นเถอะครับ ผมในฐานะนักฟุตบอลเก่าการท่าเรือ วงการโค้ชฟุตบอลไทยตอนนี้แทงหลังกันให้ยับ โค้ชซีเกม pro license แต่ความคิด แปบอลให้ตรงแข่งกับผมนะ โค้ชที่บอกว่าทฤษฎีเก่งมากกว่าปฏิบัติ ถ้าผมพูดผิดมาเลยพวกโลกสวย วงการฟุตบอลไทยยุคนี้มันห่วยแตก กินส้มตำใส่ปลาแดก work กว่า และหลายคนบอกว่าศรายุทธ ชัยคำดี ลงโพสต์เพื่อหาแสงให้กับตัวเอง สร้าง character บางก็บอกว่ากำลังกลุ่มกำลังได้ที่ และกล้าลงโพสต์ที่ตรงไปตรงมาขวานผ่าซากแบบนี้ แต่หากเปิดใจให้กว้าง แล้วย้อนกลับไปฟังประวัติสมัยที่ยังค้าแข้งของศรายุทธ ชัยคำดีในคลิปนี้แล้ว ต้องยอมรับว่าโจ้ 5 หลา มีฝีเท้าที่ยอดเยี่ยม ประสบการณ์โชกโชน และมีมุมมองที่แตกต่าง เฉียบคมมากพอ ที่จะทำให้โลกโซเชียลนั้น สั่นสะเทือนทุกครั้งที่เขาสะบัดปลายนิ้วครับ หากคุณชอบเสพคอนเทนต์แนวนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ Channel Siam Football Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้จบแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ